สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura คลิปนี้เนี่ยมาไขข้อสงสัยให้น้องเอิร์ธแล้วก็น้องใบเฟิร์นกันค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ว่าน้องปลามังฟิชจะงับใคร ระหว่างบอสสรรพากรและน้องหมา และที่แน่ๆนะคะ พี่แตงกวาเนี่ยโดนก่อนเพื่อนเลย เอ๊ะ น้องหมา จะเรียกว่างับหัวได้ไหมเพราะว่างับหลังนะคะ ส่วนทางด้านบอสสรรพากรเนี่ยน้องปลาลังเลค่ะ และมหากาพย์ปลามังฟิชงับหัว เอ็น พี ซี รอบนี้ปรากฏว่าน้องหมาโดนค่ะ แต่บอสสรรพากรเนี่ยไม่โดนนะคะ หรือจะเป็นเพราะว่าบอสสรรพากรเนี่ยเขาเป็นศัตรูหรือไม่ก็หุ่นยนต์อะไรแบบนี้หรือเปล่า ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย